เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นทุ่มเงินกว่า ยี่สิบ ล้านซื้อบ้านในเมืองกรุง ถือเป็นอีกหนึ่งสาวที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเลยก็ว่าได้สำหรับคู่ของนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตสาวสวยมากความสามารถที่ขยันทำงานตั้งแต่เด็ก เก็บหอมรอมริบจนประสบความสำเร็จ สามารถมีบ้านมีรถ แถมยังเลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดี จนแฟนๆหลายคนอดชื่นชมไม่ได้ เจนนี่ได้เปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาของตนเอง ในรายการซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่เจนนี่เผยว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งกลัวสื่อมาก โดยกลัวที่สุดก็คือพี่มดดำกับพี่หนุ่มกรรชัย เนื่องจากแค่เราสัมภาษณ์ดีแค่ไหน ต่อให้เราคิดมาก่อนแล้ว เราก็ยังโดนเลย แล้วพอเราไปเจอพี่มดดำ ซึ่งพี่มดดำก็เป็นคนที่ตรงอยู่แล้ว ยอมรับว่าการไปรายการพี่มดดำ มันทำให้ตนเองดังขึ้นมามีงานมากขึ้น แต่ด้วยสภาพจิตใจที่มันยังไม่พร้อมจะโดนตรงนั้น มันก็เลยคิดว่าเราควรพักก่อนดีไหม กับการที่เอาตัวเองไปชนหรือไปแลกตรงนั้น เพราะการเงียบพอเรื่องทุกอย่างดีขึ้น เราแค่ทำตัวให้ดีขึ้นให้เขาเห็นดีกว่า ก็เลยเลือกที่จะรีสตาร์ตตัวเองใหม่ ถ้าอันไหนต่อให้ตนเองไม่ผิด ก็ต้องยอมรับไป ต้องอดทนแล้วเอาใหม่ เพราะสุดท้ายคนที่ยอมรับความจริง แล้วปรับปรุงตนเอง มันเป็นอะไรที่ดีกว่าคนที่ออกมาตอบโต้ทุกอย่าง ซึ่งข้อดีของการเกิดดราม่าก็คือทำให้ตัวเองโตขึ้น ข้อเสียคือทำให้ความมั่นใจลดลง ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีสเวท ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ